ยังคงเดินหน้าหาความจริงกับการเสียชีวิตปริศนาของนายมาร์คหนุ่ม entertain นะครับที่ไปรับงานที่แพเมืองกาญจน์และหลังจากนั้นถูกพบเป็นศพทางครอบครัวติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับแล้วก็ติดใจเรื่องการทำหน้าที่ของตำรวจในพื้นที่ด้วยตอนนี้คดีนี้ถูกโอนมายังกองปราบปรามไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับขณะเดียวกันเนี่ยนะครับตอนนี้ยอมรับด้วยว่ามีพยานบางคนโดนข่มขู่ด้วยครับ
ก็เขาบอกเขาไม่เห็น เห็นแค่ลินจับมือ แล้วก็พี่ลินฉีดให้สองคน คุณแม่ก็เชื่อ คุณแม่เชื่อเขานะคะ ถ้าไม่ได้เขา วันนี้คงไม่มีค่ะ อยากให้คดีมันคืบหน้ากว่านี้ค่ะ โดยเฉพาะที่นี่
มาร์คเสียชีวิตตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ก็
ค่ะ
แล้วก็มีข้อสงสัยว่าที่เกิดเหตุยังพบเข็มฉีดยาและอุปกรณ์เสพยาเสพติดด้วยแล้วนอกจากนั้นเนี่ยคืนเกิดเหตุเนี่ยนอกจากนายมาร์คแล้วยังมีคนที่ว่าจ้างก็คือชื่อว่ารินนี่เป็นหนุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยนะจ้างมาแล้วมีเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อมิวมิวคนนี้ให้การกับตำรวจกองปราบแล้วเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็วันนี้ครอบครัวได้เชิญเจ้าหน้าที่อาสาสมัครกู้ภัยคนแรกที่เจอศพมาร์คไปที่เกิดเหตุด้วยกู้ภัยมองว่าคดีนี้ไม่น่าใช่การจมน้ำตายธรรมดาอาจเสียชีวิตเพราะสาเหตุอื่นครับ
จากประสบการณ์ที่พี่มาช่วยเขางมหรือมาดูหรือเคยเจอศพย่านๆนี้มันมีอะไรที่ผิดปกติไหมกับศพเขา
ที่แตกต่างจากศพอื่นนะครับที่เราเจอ
มันเหมือนคนจมน้ำทั่วไปไหม
อืมผมว่ามันมันไกลไปหน่อยครับที่
อืม
ที่คนจะว่ายครับ แล้วกลางคืนด้วย
คือมองว่ามีการใช้ยาเสพติดเกิดขึ้นในวันนั้นแต่ผลชันสูตรออกมาไม่พบเนี่ยก็เลยมองว่ามีเรื่องการเปลี่ยนผลการตรวจหรือไม่ทางทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมบอกว่าสอบถามกับพนักงานสอบสวนยืนยันว่าไม่ทราบเรื่องนี้นะครับและก็ตอนที่พาผู้ต้องสงสัยไปตรวจร่างกายพนักงานสอบสวนไม่ได้เดินทางไปด้วยครับเรื่องนี้ได้มีการตั้งกรรมการตรวจสอบแล้วนะครับเดี๋ยวต้องรอคำตอบต่อว่าจะออกมาเป็นอย่างไรครับ
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ